บันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคมรายการที่ 2 ปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขาย ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กด Workflow เลือกลงรายวัน Voucher จะได้แบบนี้นะคะ คือสมุดรายวัน GJ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ กดโอเคได้เลย เสร็จแล้วกด F3 เพิ่มค่ะ ค่ะ จะได้แบบนี้มานะคะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 31 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ Voucher Number ไม่ต้องใส่นะคะ ตรงรายละเอียดนะคะ ให้ใส่ว่า ปิดภาษีซื้อภาษีขายมกรา58ค่ะ เสร็จแล้วลงมาที่ลำดับนะคะ ลำดับที่ 1 รหัสบัญชีให้ใส่ 201104 ค่ะ เป็นภาษีขายนะคะ ลงทางด้านเดบิต 3,455 ค่ะ ลำดับที่ 2 เป็นลูกหนี้สรรพากรค่ะ 101503 ใส่ทางด้านเดบิตนะคะ 1,639.88 ค่ะ ลำดับที่ 3 นะคะ ใส่ 101502 ค่ะ เป็นภาษีซื้อนะคะ ใส่ทางด้านเครดิต ถ้าเพื่อนๆไม่อยากคำนวณก็ให้กด F2 สมดุลค่ะ จะได้ 5,094.88 นะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ